กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตังฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ตังต่างประเทศนะเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นขนมเส้นน้ำเงี้ยว คนเหนือต้องกิ๋นน้ำเงี้ยวเจ้า ใผมาแอ่วเหนือต้องได้กิ๋นน้ำเงี้ยวนะเจ้า มาเจ้า กำกิ๋นคนเหนือ ขึ้นจื้อเลยนะเจ้า น้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมเส้นน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว ข้าวซอย ขึ้นจื้อของเหนือเลยเจ้า กิ๋นจะใด เยียะจะใดก็บ่มีคนมักคนชอบดูเนาะ เยียะจะใดดีเนาะ มาเฮากิ๋นข้าวบ่ลำ แม่นิดก็กิ๋นลำอยู่นะเนี่ย กิ๋นลำบ่ลำดูหุ่นตั๋วเก่าเนี่ย บ่อยากจะเอ่ย น้ำหนัก ตั้งแต่เยียะคลิปมา บวมออก บวมออกเจ้า <laughs> ทำคลิปมา 2-3 ปี ได้อยู่ ได้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ลืม กระดาษทิชชู่ หาคนใจ๊ก็ยากยาก สลัด กรีนโอ๊ก จริงๆ น้ำเงี้ยวมันต้องมีผักกาดดอง ถั่วงอก ถั่วฝักยาวหลายๆ กระเทียมเจียวเยอะๆ อร่อย มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋น ใครฮักใครชอบ เป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะเจ้า กินก้อย กินก้อยกินซอยจุมันคนเหนือไม่กินแบบนี้อีเนาะ ว่ากันไป คนเหนือกินมาได้ซอยจุ กินบ่คือ เอามากินเพื่อความเพลิดเพลินเนาะคนดูค่อยตาม คนดูอยากกินตัวอีกนะ มันเป็นการกินโชว์ ใครรักใครชอบก็ดู ใครไม่รักใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ เราจะทำให้ ถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็เหมือนการทำงาน มีกุฏิคนหักมีคนจังมี คนหวังดีมี คนคอยอิจฉาริษยาก็มีหลาย ว่ากันไป น้ำเงี้ยวไม่ได้ยาเองไม่ได้ซื้อมา น้ำเงี้ยวซื้อ เพื่อว่าจะมาซอยจุให้กิน คลิปก่อนหน้าเนาะ เกิดไปขึ้นมาซอยมัน พอมีคอมเมนต์มาต่อว่ามันก็ว่า เหนือทำไมชอบกินซอยจุทำไมชอบกินดิบ เอา
อาบน้ำนี่
มันก็บ่ผิดแล้วเนาะ
มันมาดื้อแล้วเป็นอาบน้ำแล้วมันน้ำนี่ใส่ก็ โตนั่นน่ะจ้ะ
คนเหนือซอยจุ อยากจมเนาะ
น้องเน็ตมันบอกว่า
คนเหนือกินมาได้เนาะ
หลายคนนะ
บ่ไหวบ่ไหว มาแอ่วเหนือบ่ดีลืมกินน้ำเงี้ยวนะเจ้า น้ำเงี้ยวข้าวซอย อาหารขึ้นจื่อเมืองเหนือ อร่อย อาหารแต่ละภาคก็จะบ่เหมือนกันเนาะ ทางเหนือก็จะ ชอบ เน้นใส่กะปิ อีสานเน้นใส่ปลาห้า ภาคกลางเน้นกะทิ ภาคใต้เน้นเผ็ดๆ ก็ส่วนแต่ละภาค บ่เหมือนกัน กินจนตัวบวมหมดแล้วนี่กินคลิป เปิ้นๆคนไหนเป็นเหมือนกันพ่อง เพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนกันมั่ง กินจนตัวบวมแล้วเนาะกินคลิป ซอยจุ กินเนื้อกินตับ จนเขาแซวเป็นปอบ ปอบลง มันก็เป็นการกินโชว์เนาะ เส้นสด กระดูกหมู แฮนกระดูกหมู แม่นิดกินบ่สุภาพจะได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องตัวนะเจ้ากินบ่สุภาพกินมุมมามกินจะได้เนาะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องแม่นิดตัวนะเจ้า จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเมินๆตัวนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า